เปิดเรื่องมามันก็ได้มีผู้กล้า4คนถูกอัญเชิญมาจากต่างโลก โดยที่องค์หญิงได้เห็นแบบนั้น เขาก็ได้เดินเข้ามาและบอกกับผู้กล้าไปว่าได้โปรดท่านผู้กล้าช่วยอาณาจักรของเราด้วยเถิด หลังจากนั้นก็ได้มีจอมเวทคนหนึ่งได้ตรวจสอบค่า status โดยที่ผู้กล้าคนแรกเป็นผู้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้กล้าอีก2คนเป็นผู้ใช้เวทมนต์สามารถใช้ได้ทุกธาตุเลย และเขาก็ได้เห็นผู้กล้าอีกคนหนึ่งชื่อมุโคดาสโยชิอายุ 27 ปี skill ติดตัวเน็ตซูเปอร์หลังจากที่ทุกคนได้ยินแบบนั้นแล้ว เขาก็ได้หันมาและบอกกับเขาว่า skill อะไรกันล่ะนั่นคงไร้ประโยชน์แน่ๆเลย แต่ในเมื่อถูกอัญเชิญมาแล้ว เขาก็คงต้องไปพบกับพระราชาสักหน่อย หลังจากที่พวกเขาได้ไปพบกับราชา พระราชาก็ได้บอกไปว่าประเทศของเรากำลังถูกจอมมารเข้าลุกลาน อยากจะขอยืมพลังของท่านผู้กล้าหน่อย ส่วนวิธีกลับไปโลกเดิม จอมมารน่าจะรู้ ในระหว่างนั้นพระเอกของเราก็ได้ลุกขึ้นมาและบอกไปว่า เขานั้นต่อสู้ไม่เป็น ใช้ดาบก็ไม่ได้ บางทีเขาอาจจะไม่ใช่ผู้กล้า หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เหรียญทองมา 20 เหรียญ เหมือนจะเป็นค่าปิดปากหรือค่าทำขวัญอะไรประมาณนั้น อย่างแรกที่พระเอกจะทำเลยก็คือ หาข้อมูลเกี่ยวกับโลกนี้ซะก่อน แต่ชุดที่เขาใส่นั้นมันดูช่างเตะตาซะเหลือเกิน ชุดสูทเปียสเนียบเลยจริงๆ หลังจากที่พระเอกเป็นชุดเสร็จและหาที่พักอยู่ เขาก็ได้ตรวจสอบค่า status ของเขา และมี skill ตรวจสอบ item box และก็เน็ตซูเปอร์หลังจากนั้นเขาก็ได้ทดลองใช้ skill เน็ตซูเปอร์ดู ปรากฏว่าเป็น skill ที่แสนจะสะดวก ก็สามารถซื้อของได้ทุกเมื่อทุกเวลา ขอเพียงแค่มีเงิน หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เตรียมตัวที่ออกเดินทางออกจากประเทศ โดยการนั่งรถม้าไป ระหว่างนั่งรถม้า เขาก็ได้พบพ่อค้าคนหนึ่ง หลังจากนั้นพ่อค้าก็ได้ถามกลับมาว่าพระเอกกำลังเดินทางไปไหนงั้นหรอ พระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าเขากำลังเดินทางออกจากประเทศนี้ พ่อค้าก็ได้บอกว่าพระเอกนั้นคิดถูกแล้วเพราะประเทศเลเซเฮลกำลังจะปิดตัวลง เนื่องจากกำลังทำสงคราม เมื่อพระเอกรู้อย่างนั้น เขาก็ได้ตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อพระเอกมาถึงพรมแดน เขาก็ได้รู้ว่ารถม้านั้นปิดตัวลงหมดเลย มันจึงทำให้เขานั้นไม่สามารถเดินทางออกจากประเทศนี้ได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปที่กิลด์นักผจญภัยเพื่อจ้างนักผจญภัยมาคุ้มกันในระหว่างเดินทาง แต่เขาก็ได้รู้มาว่าในระหว่างนี้กิลด์นักผจญภัยค่อนข้างที่จะยุ่ง และมีคนจ้างภารกิจแบบนี้เยอะมาก เพราะเนื่องจากประเทศกำลังปิดตัวลง จึงทำให้เขานั้นต้องเสนอเหรียญทองเพิ่ม โดยที่กิลด์ที่เหมาะเจาะจะรับงานนี้ก็มีอยู่พอดีเลย โดยที่หัวหน้ากิลด์ก็มีชื่อว่าวอร์เนอร์ จากนั้นพวกเขาก็ได้ตกลงที่จะรับภารกิจนี้ โดยที่จะเริ่มออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า เมื่อถึงตอนเช้า พวกเขาก็ได้เตรียมตัวออกเดินทางกัน หลังจากออกเดินทางมาได้สักพัก พวกเขาก็ได้หยุดพัก โดยที่มุโคดะก็ได้เสนอตัวออกไปว่า เขานั้นจะขอตัวไปทำอาหารก่อน หลังจากนั้นพระเอกก็ได้หยิบหม้อและเตาแก๊สออกมาจาก item box โดยที่คนในกิลด์ก็ได้ถามไปว่าพระเอกนั้นมี item box ด้วยงั้นหรอ ถึงว่าแหละไม่ค่อยมีของถือพะรุงพะรัง หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เริ่มทำอาหาร ซึ่งอาหารที่เขาทำนั่นก็คือแซนด์วิชเสิร์ฟพร้อมกับซุปนั่นเอง คนลองกินดูแล้ว เขาก็บอกว่าอร่อยมากๆ กินทีนึกว่าขึ้นสวรรค์ เขาไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ขนมปังที่พวกเขากินแล้วมักจะแข็งและจืดชืดแต่ขนมปังอันนี้นั้นทั้งนุ่มและหอมแถมอร่อยอีกต่างหาก หลังจากที่พวกเขากินกันเสร็จแล้ว เขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ซึ่งในระหว่างเดินทาง เขาก็ได้พบเจอกับ monster 2ตัวที่บินเข้ามาจู่โจมเขา แต่เขาก็ได้จัดการอย่างง่ายดายโดยที่ไม่รับบาดเจ็บอะไรเลย พักหน่วยสอดแนมก็ได้วิ่งมาบอกว่าเจ้าข้างหน้ามันมีเรดบอลอยู่เรดบอลงั้นเหรอไอ้เจ้าหมูป่าสินะสักพักหนึ่งมันก็ได้วิ่งโผล่ออกมาพร้อมกับอารมณ์ที่โกรธเกรี้ยวคุณวอร์เนอร์ก็ได้บอกให้พระเอกนั้นถอยออกไปก่อนหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้จัดการเจ้าเรดบอลอย่างง่ายดายเขาก็ได้ไปแยกชิ้นส่วนเจ้าเรดบอลแต่ก็ไม่สามารถเอามาได้ทั้งหมดโคดะก็ได้บอกไปว่าน่าเสียดายออกเอาเก็บใน item box ของเขาไหมล่ะหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อหลังจากออกเดินทางมาได้สักพักพวกเขาก็ได้หยุดพักมุคดะก็ได้บอกว่าเขาขอตัวไปทำอาหารก่อนแต่ทุกคนในปาร์ตี้ก็มายืนดูมุคดะทำอาหารกันหมดเลยมุคดะก็ได้บอกไปว่ามายืนดูแบบนี้เขาอึดอัดนะหลังจากที่เขาบอกให้ทุกคนไปนั่งแล้วเขาก็ได้เริ่มทำอาหารก่อนอื่นตั้งกระทะแล้วก็ใส่เบคอนลงไปแล้วก็ใส่กะหล่ำลงไปใส่แครอทลงไปด้วยโอ้แต่รอบนี้มีไส้กรอกด้วยเสร็จแล้วโปรโตเฟอร์เสิร์ฟพร้อมขนมปังนั้นมุคดะก็ได้เอาไปเสิร์ฟให้ทุกคนกินหลังจากทุกคนลองชิมกันดูแล้วพวกเขาก็ได้นิ่งไปสักพักมุคดะก็ได้บอกว่าไม่ถูกปากงั้นหรอครับแต่พอผ่านไปสักพักคนในปาร์ตี้ก็โซ้ยกันใหญ่เลยแล้วก็หันมาบอกกับมุคดาว่ามีให้เติมอีกไหมครับมุคดาก็ได้ถามว่าอร่อยขนาดนั้นเลยงั้นหรอคนในปาร์ตี้ก็ได้บอกว่าเพราะอาหารที่เขากินกันส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเนื้อแข็งๆกับขนมปังแห้งๆเลยสักพักหนึ่งคนในปาร์ตี้ก็ได้บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารหรือเปล่าแต่เขารู้สึกตัวเบาหวิวความเหนื่อยล้าที่สะสมมามันหายไปหมดเลยมุคดะก็ได้คิดในใจพูดอย่างกับว่าเขาใส่ของชูกำลังเข้าไปเลยหลังจากนั้นมุคดะก็ได้ตรวจสอบค่า status ของคนอื่นดูปรากฏว่าค่า status ของคนอื่นนั้นมันเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ลองตรวจสอบค่า status ของอาหารดูปรากฏว่าอาหารนั้นเมื่อคนในต่างโลกกินมันจะทำให้ค่า status ของคนอื่นขึ้นชั่วคราวแบบนี้มันก็เท่ากับว่ามุคดะใส่ของชูกำลังเข้าไปในอาหารขืนคนอื่นรู้เข้ามีหวังสีแงแก่แน่เลยหลังจากที่กินกันเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อแล้วก็ได้หยุดพักกันเหมือนเดิมมุคดะก็ได้ขอตัวไปทำอาหารก่อนแต่รอบนี้มุคดะบอกว่าเขาขอใช้เนื้อเรดบอลในการทำอาหารเพราะว่าถ้าหากใช้ของในต่างโลกอีกมีหวังได้สีแงแก่แน่เลยเขาก็ได้คิดว่าเลี่ยงอาหารจากเน็ตซูเปอร์ไว้ก่อนละกันหันมาใช้อาหารจากต่างโลกแทนหลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มหั่นเนื้อเรดบอลบางๆซอยผักที่คล้ายๆกับกะหล่ำเอาเนื้อเรดบอลเข้าไปผัดกับกระทะเสร็จแล้วเนื้อเรดบอลผัดขิงจากที่ทุกคนเห็นแล้วก็ได้อึ้งกันไปสักพักแล้วเขาก็ลองชิมดูพร้อมกับอุทานออกมาว่านี่มันอะไรกันเนี่ยอร่อยสุดๆอร่อยมากจริงๆเขาไม่ได้ชอบเนื้อเรดบอลเลยแต่การกินในครั้งนี้มันอร่อยมากๆเลยกำลังเพลิดเพลินกับอาหารนั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างหลังมุคดะหันไปนั้นเขาก็ได้เห็นว่ามันเป็นเจ้าหมาป่าตัวใหญ่ที่กำลังพูดกับเขาว่าให้ส่งเจ้านั่นมาเจ้านั่นน่ะเจ้านั่นหลังจากนั้นเจ้าหมาป่าก็ได้โซกินหมดอย่างรวดเร็วมุคดะก็ได้ไปทำมาใหม่แล้วก็วนลูปไปแบบนี้ทำมากินหมดทำมากินหมดหลังจากนั้นเจ้าหมาป่าก็ได้บอกมุคดะไปว่าเจ้านี่สุดยอดมากเลยที่ทำให้ข้าพอใจกับอาหารแค่นี้มุคดะก็ได้หันไปมองแค่นี้งั้นเหรอเจ้าหมาป่าก็ได้บอกไปว่าชักถูกใจแล้วสิมาทำสัญญากันเถอะสัญญานี้หมายความว่าเจ้าหมาป่าจะยอมเป็นอสูรรับใช้ให้กับมุคดะและกับมุคดะต้องทำอาหารให้มันกินมุคดะก็ได้นึกในใจถ้าเกิดเอาหมาตัวนี้มาเป็นอสูรรับใช้มีหวังซีแงแก่แน่เลยเพราะเป็นถึงหมาที่พูดภาษามนุษย์ได้ มีหวังชีวิตที่สงบสุขคงไม่สงบสุขอีกแน่ๆเลย ซึ่งมุโคดะก็พยายามจะปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยพอหันหน้าไปบอกว่าจะปฏิเสธเจ้าหมาป่าก็ได้ฮือใส่ ซึ่งมุโคดะก็ไม่มีทางเลือกจึงต้องทำสัญญาไป หลังจากนั้นเจ้าหมาป่าก็ได้บอกว่าเขากำลังคาดหวังกับมื้ออาหารครั้งต่อไปอยู่นะ แล้วเจ้าหมาป่าก็ได้เรียกมุโคดะมานั่งตรงนี้สิ สรุปแล้วใครเป็นอสูรรับใช้กันแน่เนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกตอนที่ 1 เอาไว้เจอกันใหม่ครับกับผมซูเปอร์สปอย